มาแล้วครับ รวมรถอิโคคาร์แบรนด์มิตซูฮะ สาวกแบรนด์มิตซูห้ามพลาดครับ กับโปรโมชั่นออกรถ เจ็ด บาท วางจอง เจ็ด บาท ขับฟรี เจ็ด เดือน รับประกันหลังการขายสูงสุด ห้า ปี และรับเงินสดกลับบ้านด้วยในหลาย ๆ คัน ไปเชิญชมกันได้เลย มิลาดครับ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ ครับนะครับห้าประตูปี สองพันยี่สิบ ครับ บอกเลยนะครับว่าสวยมาก ๆ ครับ มือเดียว ป้ายแดงครับ เลขไมล์สามหมื่น กิโลพวงมาลัย multifunction นะครับ จอ แอล ซี ดี แอร์แบ็กคู่ครับ ภายใน ห้า ประตูกว้างขวางนะฮะ รถสวยเดิมนะฮะ การันตีเลย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ฟรีดาวน์จัดโอนประกันภัยผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน ปลาย และรับเงินสดกลับบ้านอีก สามหมื่น บาทครับมาตอนที่มิลาดครับอีกหนึ่งคันครับ คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ผมแถมเงินกลับบ้านให้อีก สามหมื่นฮะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ออกรถคันนี้รับเงินสดกลับบ้านอีก สามหมื่นนะครับ เลขไมล์ครับพี่จ๋า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลครับ จัดไปเลยแถมเงิน สามหมื่น ด้วยแล้วก็ไมล์ หนึ่งพันห้าร้อย ด้วย ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยนะครับนะครับเมจิกหัวน็อตอะไรเดิมหมดนะครับ อยากได้สนใจ capture หน้าจอ inbox มาเลยผ่อนประมาณ เจ็ดพัน จ้า มาต่อกันที่มิตซูบิชิมิลาดครับ สีดำครับ ตัวใหม่ปี สองพันสิบเก้า ครับ คันนี้สวยเดิมโรงงานนะครับ พร้อมใช้พร้อมขายอีกหนึ่งคันครับ คันนี้มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กคู่จอ แอล ซี ดี เลขไมล์ห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นครับ เกียร์ออโต้ภายในกว้างขวางมือเดียวป้ายแดงครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีภัยชั้นหนึ่งรับประกันเครื่องเกียร์ ห้า ปี และรับเงินสดกลับบ้านอีก สองหมื่น บาทครับเอาวางจอง เจ็ด บาท ออกรถ เจ็ด บาท แล้วเงินสดกลับบ้าน สองหมื่น นะ มาต่อกันที่มิลาดนะครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบจ้ะโอ้โห สีแดงเลือดหมูสวยมากๆนะครับกระจกมองข้างไฟเลี้ยวนะครับ สวยเดิมมากๆเลยนะฮะคันนี้ เลขไมล์สี่หมื่นนะครับ สวยมากๆครับ มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กคู่และตรงจอ แอล ซี ดี ครับพี่ขนาด เจ็ด นิ้วใหญ่ๆจะเป็นพลาสติกเนี่ยยังไม่ได้แกะเลยนะครับ รวมถึงบังแดดนะครับ พลาสติกนี่ก็ยังไม่แกะนะครับเบาะครับเป็นเบาะสีดำลายส้มนะฮะคันนี้นะครับป้ายแดงก็อยู่ประมาณ หกแสนนะครับวันนี้มือสองไอเทพเหลือเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทยังไม่พอครับรับเงินสดกลับบ้านอีก สองหมื่น บาทครับออกรถคันนี้รับเงินสดกลับบ้าน สองหมื่น ขาย สามเจ็ดเก้านะนี่หาของแถมออกเหลือไม่ถึง สามแสน นะมิลาดครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงปี สิบแปด ไมล์สี่หมื่น สวยสุดโอ้โห จัดไปเลยครับคันนี้นะอ่ะ นี่ครับใส่ล้อแม็กนะครับเป็น ที อี สามเจ็ด นะครับยางซิ่งนะนะครับปี สองพันสิบแปด ครับ เลขไมล์สี่หมื่นกิโลครับพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กคู่จอ แอล ซี ดี ครับ สวยมาก ๆ ครับ มิลาดคันนี้ฮะเกียรเทพจัดให้เลยนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฮะผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาทนะครับจากป้ายแดงเนี่ยราคา ห้าแสน ปลายๆนะวันนี้เหลือ สามแสน ต้นผ่อน หกพัน กว่าบาทเท่านั้นฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้นสองบวกรับประกันเครื่องเกียร์ห้าปีโอ้โหจัดไปเลยครับมาต่อกันที่แอดทาดปี สองพันสิบสี่ ผ่อน ห้าพัน พอครับใส่ล้อเวลให้ด้วยคันนี้ท็อปสุดนะจ๊ะ นะครับภายนอกสีดำนะครับล้อเวลนะครับภายในนะครับกุญแจ keyless นะครับ ปุ่มสตาร์ทแอร์แบ็กคู่พวงมาลัย multifunction แอร์ auto ดิจิตอลจอ แอล ซี ดี เบาะหนังระบายอากาศครบฮะโอ้โห สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์จัดโอนประกันภัยออกรถวันนี้ผ่อนเดือนละ ห้าพัน วางจองเจ็ดบาทออกรถเจ็ดบาทผ่อนเดือนละ ห้าพัน มาต่อกันที่มิตซูบิชิแอททาดปี สองพันสิบสาม ครับ คันนี้ปุ่มสตาร์ทนะฮะ ท็อปสุดนะฮะ ปุ่มสตาร์ทท็อปสุดนะครับ สวยเดิมนะครับสีขาวนะมีกุญแจ keyless นะครับนี่กดเปิดปิดประตูได้นะฮะ ภายในนะครับปุ่มสตาร์ทนะครับ แอร์ดิจิตอลแอร์แบ็กคู่สีขาวสีเต็มนะครับพร้อมใช้เลยแล้วก็ให้ล้อแม็กนะครับเป็น ที อี สามสิบเจ็ด นะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ปีสามมาผ่อนเดือนละ ห้าพัน บาทยังไม่พอฟรีดาวน์จัดโอนประกันภัยและรับเงินสดกลับบ้านอีก หนึ่งหมื่น บาทครับมาต่อกันที่แอททาดล้อ ซี ยี่สิบแปด ครับให้ไปก่อนฮะ ให้ไปก่อนครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ฟังไม่ผิดครับพี่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ป้ายแดงก็อยู่ประมาณ ห้าแสน กลางครับขับคันนี้ประหยัดไป สองสาม แสนโอเคไหมฮะมือเดียวป้ายแดงครับ สี่หมื่น กิโลมือเดียวป้ายแดงครับมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กคู่จอ แอล ซี ดี ฮะ โอ้โหภายในก็สวยนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งและประกันเครื่องเกียร์ห้าปีผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทโอ้โห สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน ห้าพัน เอาลาถึงหลังลานแล้วเริ่มมีรถล้อไหลแล้วฮะ เริ่มมีรถล้อไหลแล้วคันนี้พวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กคู่ นะครับจอ แอล ซี ดี นะครับโอ้โห สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอใส่ลงใส่ล้อให้แล้ว สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผ่อนเดือนละ ห้าพัน ปลายฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีโอนภัยชั้นสองบวกรับประกันเครื่องเกียร์ห้าปีผ่อนเดือนละ ห้าพัน มาต่อกันที่แอดทาดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ สวยถูกราคาคุ้มขนาดนี้ แอดทาดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ สีเทานะครับ สวยมากๆนะครับ เลขไมล์ครับผม สองหมื่น กิโลเท่านั้นนะฮะ เออ แอร์แบ็กคู่พวงมาลัย multifunction นะครับแอร์ออโต้ดิจิตอลนะครับป้ายแดงก็อยู่ประมาณ ห้าแสน ปลายๆเนาะวันนี้มือสองเหลือ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ปีเวทนะรถปีเดียวนะ สามแสนเจ็ดหมื่น เข้าไปไป สองแสน กว่านะ ยังไม่พอ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีภายชั้นหนึ่งแล้วประกันเครื่องเกียร์ห้าปีผ่อน เจ็ดพัน แอททาร์ครับ สวยๆเลย มิตซูบิชิแอททาร์สีดำนะครับ ตัวใหม่ ตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า ครับ โอ้โห สวยเดิมนะครับตีความสวยความสดเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ จอ แอล ซี ดี แอร์แบ็กคู่พวงมาลัย multifunction เลขไมล์ห้าหมื่นมือเดียว ป้ายแดงครับ โอ้โห สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน ฟรีประกันภัยชั้นสองบวก แล้วประกันเครื่องเกียร์ ห้าปี สิบสาม ครับ คันนี้ท็อปสุดสีขาวล้อเวล โอ้โห ทรงดีมาก สเกิร์ตสปอยเลอร์ครบฮะ สเกิร์ตสปอยเลอร์ครบทรงดีมากครับ สวยจริงๆฮะ สวยจริงๆ นะฮะ ภายในครับ ปุ่มสตาร์ท พวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กคู่เบาะหนังจอ แอล ซี ดี นะฮะ โอ้โห แอร์ก็เป็นแอร์ออโต้ดิจิตอลด้วยนะฮะ จัดไปเลยครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ถูกจัด ตัวท็อปปุ่มสตาร์ทนะ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้นสองบวก แล้วประกันเครื่องเกียร์สามปี วางจองเจ็ดบาท ออกรถเจ็ดบาทผ่อนเดือนละ ห้าพัน มาต่อกันที่ มิตซูบิชิแอททาร์ครับ คันนี้ จี แอล เอส ตัวท็อปเช่นกันครับกุญแจ keyless นะครับ สีแดงนะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับ นี่ครับกุญแจ keyless ก็กดปุ่มล็อกได้เลยนะฮะ นะครับ นี่ครับ ปุ่มสตาร์ทพวงมาลัย multi แอร์แบ็กคู่แอร์ออโต้ดิจิตอลจอ แอล ซี ดี ครับ สวยมากๆครับ คันนี้สภาพพร้อมใช้เลยฮะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีโอนภัยชั้นสองบวก รับประกันเครื่องเกียร์สี่ปี สี่หมื่นโล แล้วมาต่อกันที่มิลาดผ่อน สี่พัน ปีสิบสี่ โอ้โห สีฟ้าครับคันนี้นะฮะ สวยเดิมเลยฮะ สีฟ้าห้าประตูภายในสะอาดเอี่ยมผ่อน สี่พัน พอ จัดหนักจัดเต็มให้เลย เกียร์ออโต้แอร์แบ็กครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้นสองบวก และประกันเครื่องเกียร์สามปี วางจองเจ็ดบาท ออกรถเจ็ดบาท ผ่อนเดือนละ สี่พัน ครับ มาต่อกันที่ มิตซูบิชิมิลาดคันนี้ตัวท็อปปี สองพันสิบสอง ครับ ผ่อน สี่พัน จ้า โอ้โห อะไรเนี่ยผ่อน สี่พัน พอ มิลาดสีเทาแลมโบนะ ไม่ใช่สีดำนะ สีเทานะ ดูดีมีคลาสมีระดับนะครับ ภายในนะครับ สิ่งที่คุณได้นะครับ เป็นปุ่มสตาร์ทจอ แอล ซี ดี แอร์แบ็คคู่และแอร์เป็นแอร์ออโต้ดิจิตอลเห็นไหมฮะ แอร์เหมือนแอร์บ้านเลยนะฮะ โอ้สวยมากๆนะครับ ภายในกว้างขวางสะอาด ห้า ประตู ผ่อน สี่พัน กว่าบาทพอ คันนี้ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้นสองบวก และประกันเครื่องเกียร์ ห้า ปี ห้าหมื่น โล ผ่อนเดือนละ สี่พัน กว่าบาทครับ มิตซูบิชิ แอททาร์นะครับ คันนี้ใส่ล้อให้แล้วนะครับ สวยมากๆ ปี สองพันยี่สิบ ครับ โอ้โห สวยเลยนะครับ เป็นล้อแม็ก ที อี นะครับ ภายนอกเนี่ยสีเต็มนะครับ สะอาดสะอาดนะครับ มือเดียวป้ายแดง รถคันนี้อายุประมาณ สอง ปีเท่านั้นนะครับ โอ้โห และเลขไมล์ครับผม สี่หมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นฮะ สวยมากๆนะครับ คันนี้ภายในนะองค์ประกอบโดยรวมครบหมดนะครับ มีทั้งแอร์แบ็กคู่นะครับพวงมาลัย multifunction จอ แอล ซี ดี นะครับเกียร์ออโต้ภายในกว้างขวางนะครับ ตรงกลางก็มีจุด ยู เอส บี ชาร์จ มีอะไรต่างๆหมดเลยนะครับ ถือว่าครบนะครับ เป็น จี แอล เอ็กซ์ หนึ่งจุดสอง นะฮะคันนี้ ป้ายแดงก็อยู่ประมาณ ห้าแสน กลางๆนะครับ วันนี้เหลือ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผมให้นะล้อแม็กชุดนี้นะ ใหม่ๆยังใหม่หนึ่งชุดนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัย ผมให้ชั้นหนึ่ง แล้วประกันเครื่องเกียร์หลังการขายไปเลยครับ ห้า ปี ห้าหมื่น โล ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กลางๆเท่านั้น ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยนะครับ วางจองเจ็ดบาทออกเจ็ดบาทผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน